สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาปั๊มน้ำนะครับ อาการเสียปั๊มน้ำคือไฟเข้าแต่ปั๊มไม่ทำงานนะครับ ถ้าปั๊มมีอาการแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเช็คปลั๊กไฟก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงวัดไฟนะครับ หรือใครมีคลิปแอมหรือมิเตอร์ก็ใช้มิเตอร์วัดได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าที่บ้านมีไขควงวัดไฟนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คที่ปลั๊กไฟก่อนนะครับ หรือเป็นเบรกเกอร์ก็ให้เช็คที่เบรกเกอร์ได้เลยนะครับ ถ้าเราเช็คไฟแล้วมีไฟนะครับ ให้เรามาเช็คที่ตัวปั๊มต่อนะครับ ถ้าที่บ้านเพื่อนๆไม่มีไขควงวัดไฟนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับ เช่นไดร์เป่าผมนะครับ มาเสียบปลั๊กแล้วก็กดใช้งานดูนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นทำงานก็แสดงว่าปลั๊กของเรามีไฟนะครับ ขั้นตอนต่อไปถ้าปลั๊กมีไฟแล้วเรามาดูที่ปั๊มนะครับ เปิดฝาครอบขึ้นนะครับ ให้ใช้ไขควงแบนนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่ลักษณะคล้ายกันนะครับ ให้มาขันดูตรงตูดมอเตอร์นะครับ ตูดมอเตอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ แคบหน่อยครับ ขออภัยด้วยครับ ครับเป็นคล้ายๆทำเป็นไขควงแฉกไว้นะครับ ให้เราเอาไขควงแฉกนะครับ หมุน เสียบลงไปตรงร่องตรงนี้นะครับ แล้วหมุนดู ถ้าตูดมอเตอร์หมุนได้แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าใบพัดไม่ติด ถ้าหมุนไม่ได้ เราก็ต้องเช็คใบพัดก่อนนะครับ หรือเช็คตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ ถ้าปรากฏว่าเช็คดูแล้วหมุนได้แบบนี้ ให้เพื่อนๆมาแตะ หรือเอามือมาใกล้ๆมอเตอร์นะครับ ถ้าร้อนมากๆก็ไม่จำเป็นต้องแตะนะครับเพราะถ้าพออุ่นๆก็แตะดูได้ครับ แตะใช้หลังมือแตะนะครับ โอเคครับ ถ้ามอเตอร์ร้อนแบบนี้นะครับ ให้เรามาทำให้มอเตอร์เย็นตัวลงนะครับ เพื่อที่ปั๊มจะได้ทำงานต่อนะครับ หรือถ้าใครไม่กล้าทำนะครับ ก็เปิดฝาครอบทิ้งไว้ หรือใช้พัดลมมาเป่าให้เครื่องเย็นลงนะครับ อันนั้นจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ กว่ามอเตอร์จะเย็นลง และ ปั๊มน้ำจะทำงานให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้สาเหตุปั๊มร้อน แล้วตัดปั๊มร้อนแล้วไม่ทำงานก็คือ ทางผู้ผลิต จะฝัง ตัวเทอร์โมสตัตหรือเทอร์โมฟิวส์ไว้ในตัวปั๊มนะครับ เมื่อปั๊มร้อน ปั๊มจะตัดการทำงานเพื่อป้องกันความเสียหาย ไม่ให้เกิดขึ้น กับตัวปั๊มนะครับ หรือป้องกันไม่ให้มอเตอร์ไหม้นะครับ จากนั้นเรามาทำการแก้ไขกันได้เลยครับ ก่อนอื่น เราปิดวาล์วน้ำเข้าก่อนนะครับ ปิดวาล์วน้ำเข้า ปิดวาล์วน้ำเข้า เราใช้ประแจนะครับ หรือสิ่งที่ใกล้ตัวเรานะครับ ถ้าไม่มีประแจก็ใช้ไขควงหรือ ในครัวเรือนนะครับ เป็นมีด เป็นช้อน เป็นส้อมก็ได้นะครับ ลักษณะที่คล้ายๆกันครับ จากนั้นเรามาทาบลงตรงนี้นะครับ ทาบลงตรงนี้ให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาออกมานะครับ ให้หมุนฝาออกมาเลยครับ หมุนฝาออกมาเลยนะครับ จะถ้าหมุนแบบนี้นะครับ ถ้าอาการนี้ ถ้าปั๊มร้อนนะครับ น้ำบริเวณนี้จะมีอุ่นๆหรือร้อนนะครับ ให้ลองเปิดวาล์วน้ำเข้าดูนะครับ ถ้าเปิดวาล์วน้ำเข้าแล้ว น้ำยังไม่ไหลออกบริเวณนี้นะครับ แสดงว่าน้ำ ถูกเช็ควาล์ว ดันไว้ไม่ให้น้ำขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าในตัวเช็ควาล์วมีสปริงอยู่นะครับ บางหน้างานจะไม่มีสปริง จะเปิดจุกนี้แล้วก็น้ำสามารถไหลออกมาได้นะครับ แสดงว่า ตัวนี้เปิดแล้วน้ำไหลออกมาไม่ได้ แสดงว่าติดสปริงตรงนี้เราต้องถอดสปริงตรงนี้ออกนะครับ ให้เพื่อนๆปิดวาล์วน้ำเข้าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นใช้ ประแจ นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จุกนี้นะครับ เป็นจุกฝาปิดเช็ควาล์วนะครับ หมุนทวนเข็มเหมือนกันครับ ครับ ถ้ารวมๆเราก็ใช้มือหมุนออกมา ได้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับ ถอดฝาออกมาจะเป็น ฝาปิดนะครับ แล้วก็จะเป็นสปริงนะครับ สปริงตัวนี้จะดันเช็ควาล์ว ไว้นะครับ น้ำจึงไหลออกมาไม่ได้นะครับ แรงดันน้ำเอาชนะสปริงตรงนี้ไม่ได้ครับ ก็เลยไหลออกมาบริเวณนี้ไม่ได้ครับ เราจึงถอดสปริงออกนะครับ หรือเอาเช็ควาล์วออกด้วยก็ได้ครับนี่จะเป็นเช็ควาล์วนะครับ ให้เพื่อนๆนำสปริงและเช็ควาล์วนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ ให้นำฝาปิดเช็ควาล์วเปล่าๆนะครับ ปิดลงไปนะครับ แล้วให้เพื่อนๆเปิดวาล์วน้ำเข้านะครับ ครับเปิดวาล์วน้ำเข้าจะเห็นน้ำ ไหลออก บริเวณจุกกรอกน้ำนะครับ ให้น้ำนำพาความร้อน ออกมานะครับออกมาเมื่อแตะดูน้ำจากน้ำร้อนเป็นน้ำอุ่น จากน้ำอุ่นจนน้ำรู้สึกเย็นลงนะครับ เย็นลงนะครับ นะครับ วิธีการไล่ความร้อนนะครับแบบ ทันใจครับ ถ้าเราเปิดฝาครอบให้เย็นเอง หรือเปิดฝาครอบเอาพัดลมมาเป่ามอเตอร์ กว่าจะใช้งานได้ก็หลายชั่วโมงครับ อันนี้คือวิธีทำให้เครื่องเย็นลง อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้งานต่อได้ทันทีนะครับ จากนั้นจากน้ำร้อน จนอุ่นและจนเย็นเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ ให้เพื่อนๆปิดวาล์วตรงนี้นะครับ ปิดวาล์วน้ำเข้า แล้วก็ ให้ปิดจุกเติมน้ำ จุกกรอกน้ำได้เลยครับ ใช้ประแจหรือมีด หรือตะเกียบช้อนส้อมก็ได้ครับ ที่ใกล้ตัวครับ ใครไม่มีไขควง หรือไม่มีประแจนะครับ ลักษณะเดียวกันครับ ใช้อย่างอื่นแทนได้ครับ จากนั้น ให้เราเปิด ฝาปิด เช็ควาล์วออกมานะครับ เปิดออกมาเลยครับ เพื่อที่จะประกอบเช็ควาล์วและสปริงลงไปคืนนะครับ ให้นำเช็ควาล์วนะครับ ลงไปก่อนครับ ลงไปก่อนนะครับ มันจะเป็นรูเป็นเบ้าของมันอยู่นะครับ ให้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยสปริงครับ ตามเดิมครับ สปริงลงไปนะครับ ให้ปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาปิดเช็ควาล์วได้เลยครับ ก็ใช้ประแจนะครับ ขันทั้งสองจุกให้ตึงมือนะครับ ตึงๆพอครับ ถ้ามีการรั่วซึม อยู่ก็ค่อยขันอีกทีหนึ่งครับ ตึงๆก่อนนะครับ ครับ จากนั้น ทำตรงนี้เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆ เปิดวาล์วน้ำเข้าได้เลยครับ เปิดวาล์วน้ำเข้า แล้วก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ อันนี้ปั๊มจะทำงานนะครับ ตรงนี้เป็น น้ำเต็มแท้งอยู่นะครับ ปั๊มก็เลยไม่ทำงานนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตนะครับ ถ้า หน้างานหรือที่บ้านเพื่อนๆมีอาการ ปั๊มร้อน ไฟมีแต่ปั๊มไม่ทำงานใช้วิธีนี้ทำงานแน่นอนครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับแก้อาการ ปัญหาไฟเข้าแต่ปั๊มไม่ทำงานแตะดูมอเตอร์แล้ว มอเตอร์ร้อนหรืออุ่นๆนะครับใช้วิธีนี้ ใช้น้ำต่อได้แน่นอนครับขอบคุณครับ เพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ